บางทีเราใส่เครื่องมือจัดฟันไปแล้วมันไม่พอดีกับตัวฟันเนี่ยแล้วเราไม่มาเจอคุณหมอคุณหมอไม่ได้เห็นไม่ได้แก้ไขให้แล้วเราก็ฝืนใส่มันจะยิ่งทำให้ฟันซี่ที่มันไม่เคลื่อนเนี่ยโดนบีบหรือโดนกดเข้าไปนะครับสุดท้ายเนี่ยฟันมันอาจจะจมหรืออาจจะซ้อนเกมมากกว่าเดิมสำหรับการจัดฟันใสนะครับถึงแม้ว่า ความเข้มข้นในการที่ strict มากว่าต้องมาเจอหมอเนี่ยอาจจะน้อยน้อยกว่าจัดฟันโลหะที่อาจจะต้องเข้ามาเปลี่ยนลวดเปลี่ยนยางกับคุณหมอทุกเดือนนะครับก็แต่ว่าจริงๆแล้วตัวจัดฟันใสเนี่ยส่วนตัวเคสที่ผมทำนะก็คือผมจะพยายามนัดให้คนไข้เนี่ยมา follow up มาเจอกันทุกๆเดือนนะครับทุกๆ step ทุกๆ 1 เดือนนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่บางเคสหรือขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคุณหมอจัดฟันแต่ละท่านก็ได้นะครับสำหรับจัดฟันใสเนี่ยบางท่านอาจจะนัด 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยก็แล้วแต่ความซับซ้อนของเคสนะครับแต่ส่วนตัวผมจะชอบนัดคนไข้มาเจอทุกเดือนนะครับ ข้อเสียของการที่ไม่พบเจอหมอนานๆเลยก็คือ1เนี่ย ตัวเครื่องมือจัดฟันใสเนี่ย มันจะใช้พฤติกรรม ความมีวินัยในการใส่เครื่องมือของคนไข้เนี่ยค่อนข้างเยอะต้องอาศัยความร่วมมือของคนไข้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าคนไข้ใส่บ้างไม่ใส่บ้างใส่ไม่ครบ 20 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยฟันก็อาจจะเคลื่อนที่ได้ช้าหรืออาจจะเคลื่อนที่ไม่ได้เลยในบางซี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บางทีเราใส่เครื่องมือจัดฟันไปแล้วมันไม่พอดีกับตัวฟันเนี่ยแล้วเราไม่มาเจอคุณหมอคุณหมอไม่ได้เห็นไม่ได้แก้ไขให้แล้วเราก็ฝืนใส่ตัวชิ้นงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ฟันซี่ที่มันไม่เคลื่อนเนี่ยโดนบีบหรือโดนกดเข้าไปนะครับสุดท้ายเนี่ยฟันมันอาจจะจมหรืออาจจะซ้อนเกมมากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นจัดฟันใสเองก็ตามเนี่ยก็แนะนำให้มาพบคุณหมอตามนัดทุกครั้งครับ